สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาให้น้ำลิ้นจี่นะครับ หลังจากให้น้ำเสร็จ ก็เลยมาทำคลิป ติดตามดูนะครับ หลังจากลิ้นจี่ต้นนี้มีการติดดอก วันนี้ก็จะมาดูดอกนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปคลิปก่อนนะครับ เกี่ยวกับต้นลิ้นจี่ต้นนี้ ตอนนั้นดอกก็กำลังออกมานะครับ เพิ่งให้น้ำเสร็จ ก็เป็นการให้น้ำด้วยสายยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงาะนะครับ เงาะที่ผมนำมาปลูกใหม่ เป็นเงาะ ที่ซื้อมา ก็เป็นเงาะโรงเรียนนะครับ ลักษณะการปลูกก็ ยกดินขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเนี่ย เพราะว่าเป็นดินใหม่นะครับ ดินใหม่นี่ที่ผมปลูกเหมือนทุเรียนเลยนะครับ ยก ตุ้มให้สูงนะครับ เป็นลักษณะเนินหลังเต่าเหมือนกัน ก็จะเป็นโคกเล็กๆเนาะ นี่ครับ ต่อไปมันก็จะยุบลงนะครับเพราะว่ามันเป็นดินใหม่ที่ผมนำมาจากตรงนั้นนะครับ การปลูกก็มีวิธีการปลูก เหมือนกันกับทุเรียนนะครับ ก็จะมีดินถุงเนาะที่เราไปซื้อมา มาคลุกใส่กับดินเดิมของเรานะครับ ก็จะมี ขี้วัวแห้ง นะครับที่ผมมาคลุกใส่ดิน เดี๋ยวต่อไปก็จะนำดินกองนั้นนะครับ ต่อไปถ้าเงาะต้นนี้โตขึ้น ก็จะเกลี่ยเนาะเกลี่ยให้มัน slope ลงไปนะครับ ก็จะเป็นเนินนะครับ มันจะเป็นเนิน slope ลงไป จากนั้นก็หา เศษใบไม้ใบหญ้าแห้งนะครับ ก็มาคลุม ก็ทำให้เป็นอินทรีย์เนาะ ทำให้เป็นอินทรีย์เป็นการปรับโครงสร้างของดินไปด้วยนะครับ เนี่ยเป็นเงาะ ไปดู ลิ้นจี่นะครับ มาดูลิ้นจี่ก็ดูเงาะมาก่อนเนาะ นี่ครับ ดอกก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็เริ่มมีแมลงเนาะมีแมลงมีผึ้งมาตอมนะครับ มันก็เริ่มที่จะบาน ดอกก็ไม่โตนะครับดอกไม่โตเท่าไหร่นี่ ประมาณนี้ ดอกที่มันโตก็โตนะครับดอกที่ยาวก็ยาว นี่นะครับ มันก็ออกมา ดูดอกก่อนนะครับ นี่ ครับ ก็ประมาณคืบเนาะ ประมาณคืบดอกที่อยู่ข้างบนก็โตอยู่นะครับนี่ช่อยาวอยู่ นะครับ ก็ถือว่าออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ ออกมาเยอะเหมือนกัน นี่ครับมันก็มีทั่วไปเนาะ ทั่วไปที่อยู่ต่ำๆก็มีนะครับ ก็เพิ่งให้น้ำเสร็จ ก็เป็นการให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยขี้ไก่ ผมให้เลยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ให้น้ำก็ให้มีความชุ่มนะครับ มีความชุ่มพอสมควรนะ ลักษณะดิน นี่ครับ ชุ่มลงไปลึกพอสมควรนะครับ นี่ ก็ไม่ได้นำเครื่องวัดมาเนาะ ถ้านำเครื่องวัดมาก็อาจจะมาวัดดูนะครับ ความชื้น ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีความชุ่มอย่างสม่ำเสมอ เนี่ย ที่ผมทำมาตอนที่ออกดอกใหม่ๆนะครับ ผมก็ให้น้ำอย่างนี้นะครับ ให้น้ำให้มีความชุ่ม ดอกเขาก็ทยอย ยืดยาวเนาะ ยืดยาวออกมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเริ่มบานเนาะ บานนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่า จะติดดอกไหมนะครับ ปีนี้ เป็นเงาะ เป็นลิ้นจี่นะครับ ขออภัย เป็นลิ้นจี่กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอน ปลูกมาได้ 3 ปีกว่าๆนะครับ ก็มาลุ้นดูกันนะครับ สำหรับลิ้นจี่เนาะ ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ